มานี่เดินเข้ามาใกล้ หันมาหันมาหาพี่ สวัสดีครับเออมุมสวย หันมาทางนี้นะ ทางนี้เออ เห็นพี่บ่เห็นพี่บิดมาด้านนี้บิดมาด้านนี้เออ สวัสดีครับสวัสดีคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกครับตอนนี้อยู่ที่ ทุ่งนาครับเพชรเวียกบนมือครับนาแลนาดำไปแล้ว ห้อนแดดห้อนแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีคนไทยนะครับเนาะสวัสดีคนไทยทั้งประเทศและอยู่ทั่วโลกครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เห็นชัดไหมครับเห็นชัดไหมครับท้องทุ่งนามือปราบยามค่ำยามเย็นๆตะวันตกดินนะครับ ดูดิครับ ช้าๆไปเออ บรรยากาศครับลมบอยมือนี้บ่มีลมครับแดดฮ้อนหลายอุบลตอนนี้อากาศร้อนครับกลางวันนี้แดดจ้าเลยครับ แดดครับร้อนครับตอนนี้ร้อนร้อนมากเลยครับกำลังจะโดดเล่นน้ำนะครับ ครับกำลังจะเล่นน้ำนะครับบรรยากาศดีครับเฮ็ดเวียกวัดมือครับนาแลนาดำเมื่อไรครับเออ นาแลนาดำฮ้อนฮ้อนหลายตอนนี้อยู่ตรงหน้าครับอยู่เถียงหน้าครับเถียงหน้ามือปราบบรรณแกตำบลละเวอำเภอพิบูลครับจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่งเสร็จสิ้นครับเพิ่งแล้วเวียกแล้วงานครับตอนนี้ผมก็กำลังทำฟาร์มไก่ชนนะครับ ฟาร์มกบนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์มกบเดี๋ยวนะน้ำกูอะไรมา นี่ครับกำลังจะทำฟาร์มกบเออคอกกบครับอันนี้อันนี้ไม่ไว้ขายนะครับเอาไว้กินเองนะครับตอนเย็นก็จะเอากบไว้ผัดเผ็ดกินนี่ครับกำลังเห็ดใหม่ เออ ทำแบบใช้แบบ เขาเรียกว่าเอาผ่าดาง มาออกอยู่ใต้ถังน้ำนะครับถังน้ำบาดาลด้านล่างมันจะเป็นขนาดพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับโดยที่เราเอาเหล็กออกขึ้นมาเพื่อที่จะจะทำเป็นที่เป็นรั้วเป็นล้อมรอบขอบชิดไม่ให้กบกระโดดครับแล้วกบก็จะอาศัยพื้นดินอยู่ใต้ต้นไม้พวกนี้นะครับ กบพวกนี้ก็ไว้เป็นอาหารอาหาร ไว้กินนะครับไว้ทอดไว้ต้มไว้ผัดนะครับ ครับผมนี่กำลังดำเนินการครับกำลังให้ทีมงานทีมงานกำลังดำเนินการมีโอกาสมากินต้มกบผัดเผ็ดกบทงหน้ามือปราบเด้อครับบรรยากาศดีครับ ส่วน นี่ เป็นยังไง นี่ครับทุ่งนายามยามเย็นนะครับ บรรยากาศโอเคครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนา ยามตอนเย็นๆตะวันตกดินนะครับ ผมกับกำลังนี่ครับแทงน้ำบาดาลนี้ด้านล่างก็จะเป็นคอกกบนะครับไว้ เอ่อเลี้ยงกบไปกินนะครับเนาะอ่า ต้นบักม่วงผมอีกนิดหน่อยมากินนะครับเด้ออีกประมาณเจ็ดปีครับมากินนะครับครับบักม่วง มะม่วงพันงูน้ำตอดครับ อ่า ครับผม บรรยากาศเย็นสบายยามแรงฮ้อนครับตอนกลางวันนี่ร้อนมากเลยนะครับตอนกลางวันนะครับสักพักผมก็คงจะงูน้ำตอดนะครับตอนนี้ ก็อยู่ที่ท้องทุ่งนามือปราบตะวัน ตะวันค่ำลง ส่วนนี้คือ น้องสมใจครับน้องสมใจมาจากอุทัยธานีเอาโชว์ตัวหน่อยลูกเอาลุกลุกลุก ลุกหน่อย ลุกโชว์ความสวยงามของเราหน่อยอ่าอ่าควายใหญ่ครับควายแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ ใหญ่สูงใหญ่นะครับตัวนี้ผมซื้อมาสองสองแสนกว่านะครับตัวนี้ครับอ่าอ่า ส่วนนี้คือฟาร์มไก่ชนนะครับ จะเป็นฟาร์มไก่ชน แล้วก็มีคอกเป็ด เป็ดขุนนะครับเป็ดกา แล้วก็คอกหมูนะครับจะเป็นคอกหมูเอาจับนะ ตรงนี้ก็จะเป็น เล้าไก่จะมีไก่ชนนะครับคอกเป็ดนะครับ จะมี เราจะยื่นออกมาเป็นคอกแล้วก็ทำที่ให้มันเป็ด เล่นนะครับนี่ครับมาดูครับส่วนตรงนี้จะเป็นคอกควายคอกวัวนะครับ เล้าไก่ชนนะครับจะเป็นไก่ชนพื้นบ้านไก่พื้นบ้านนะครับไก่นาแล้วก็ไก่ดำ ส่วนนี้ก็จะเป็นคอกหมูนะครับ คอกหมู <coughs> ด้านหลังคอกหมูให้ขี้หมูน้ำน้ำของขี้หมูนี่นะครับ ไหลลงไปในบ่อปลาตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุกนะฮะ ตรงนี้ก็จะไหลเป็นลงเป็นเป็นบ่อปลาดุกคอกขี้หมูเลี้ยงหมูขุนนะครับเลี้ยงหมูก็ปล่อยให้ลงไปในบ่อปลาดุกปลาหมอนะครับนะฮะนี่ครับคือบรรยากาศท้องทุ่งนาส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยหอมก็กล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองจอนนี่มือปราบนี่ครับฟาร์มไก่ชน เล้าเป็ดเล้าเล้าเป็ดครับเราจะเลี้ยงเป็ดผมก็จะปล่อยเป็ดลงไปในบ่อ บ่อปลาด้วยนะครับก็ปล่อยเป็ดลงไปในบ่อปลาจะเป็นเกษตรสวนผสมแบบอินดี้ครับก็จะมีหลากหลายมีปลา มีไก่มีกบมีหมูนะครับมีหลายอย่างครับอ่า มาเดินตามมาข้างกล้อง บรรยากาศดีครับ ดูครับตะวันกำลังจะตกดินนะครับเห็นไหมฮะนู่นครับ ตะวันกำลังจะตกตะวันกำลังตกเอ่อตกดินที่จังหวัดอุบลราชธานีเห็นไหมครับ ขอบฟ้าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่ตะวันขึ้นอยู่ที่อุบลราชธานีครับมาดูก็ตามมากล้องกล้องยังไงหลายเอาของขำนะ อ่า ผม สวัสดีลูกสวัสดีอ่า น้องสมใจครับน้องสมใจจากข้อข้อคอกหนองยะนาง นี่ครับคือแม่พันธุ์ควายฟาร์มควายไทยจอนนี่มือปราบครับจากคอกหนองยะนางจังหวัดอุทัยธานีครับผม มาดูครับ สวนใจบรรยากาศนิ่งๆก็น้องเด้ออ่า บรรยากาศดีครับที่นี่ ท้องทุ่งนามือปราบ จังหวัดอุบลราชธานี ไปไปอีก ยามแรงๆครับกระโดด เล่นน้ำครับบรรยากาศเย็นๆ ท้องทุ่งนามือปราบครับ ไปจับดีๆจับมันเห็นไม่เห็นไม่เห็นหันมาทางนี้หันมาอีกหันมาอีกอ่า อ่าครับแรกๆครับโดดน้ำเล่นครับกับทุ่งนามือปราบจังหวัดอุบลราชธานีมีโอกาสครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีครับร่มอากาศดีๆครับอ่ามีโอกาสมายามเถียงหน้าผมนะครับเห็นไหมครับผมดีดขึ้นแล้วครับสูงเด่นเป็นตะงานเลยครับอยู่บนภูเลยครับเหมือนกับเสือเลยนะฮะ นะครับบรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีครับอ่า มา ย่างมากน้อง สัญญาณมันไม่ดี อ่าบรรยากาศดีครับจังหวัดอุบลราชธานีพงหน้ามือ มือปราบจอนนี่ครับสุดยอดหลายเบิ้งสีโดนน้ำให้เบิ้งครับ โอ้ยเย็นสบาย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวจังหวัดอุบลนะครับเด้อ โอ้เย็นหลายพี่น้องเย็นเย็นครับ ปลากระตอดหำครับปลาตอดหำพร้อม บรรยากาศดีมากครับท้องทุ่งนา จอนนี่มือปราบครับ มีโอกาสมาเยี่ยมมายามครับ ทุ่งนาน้อยๆหน้าบ้านมีต้นกระโดนหลังบ้านมีโพนเดินบ้านเลี้ยงไก่ครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ เบิ้งผมสิโดนน้ำสูงๆให้เบิ้ง สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ความสูง ห้าหมื่น ฟุตนะครับ ม้วนหลายม้วนหลาย เสียว หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ สุดยอดไหล โอ้เย็นไหลพี่น้องเย็นไหล เสียวกับเสียว เลิกกับเลิก เอาครับสามทุ่มเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อ ลงเล่นน้ำกันพี่น้องครับสามทุ่มเจอกันใหม่ครับกับจอนนี่มือปราบพูดจาภาษามือปราบครับถามตรงๆตอบตรงๆช่วงเวลางูน้ำตอดสามทุ่มเจอกันครับสวัสดีครับพี่น้อง อยากเห็นโดดอีกเทื่อนึงบ่อ่ะอีกเทื่อนึง เอาพี่น้องครับ กับรอบสองครับอดีตนักกระโดดน้ำทีมชาติไทยนะครับ จอนนี่สเตฟานคอยเสียครับ รอบนี้คอยดูครับตีลังกาสามตลบครับ เห็นไหมหันมาหา เอาพี่น้องครับคอยดูครับ อดีตนักกีฬา กระโดดน้ำทีมชาติชุดโอลิมปิกซิดนีย์ครับ หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สอง สามเอา โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆนะเจอกันสามทุ่มครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านกับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับเอามาฝากครับจังหวัด อุบลราชธานี มีโอกาสมาเยี่ยมมายามผมนะครับเด้อ มีโอกาสมาเยี่ยมมายามผม ถือไปก่อน เอาไปไว้ในห้องน้ำนะหนู มีโอกาสมาเยี่ยมมายามจอนนี่มือปราบครับ ครับผมอยู่บ้านนาแกครับ ตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ท้องทุ่งนามือปราบครับ เย็นครับเย็นอากาศเย็นมากครับ อากาศดีครับอากาศดี ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจทุกท่าน ครับอากาศดีครับจังหวัดอุบลราชธานี อากาศร้อนครับตอนนี้ครับ เย็น
มันเปลี่ยนชื่อเป็นเพชรลิน
มีโอกาสมายามครับโอเคตามมาดูโดดน้ำใหม่ กว่ำลงหน่อยหนึ่ง
เบิ่งต้องให้ได้แนวนี้
ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ มีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนไทยทุกคนครับสวัสดีครับเสร็จสิ้น ข้างล่างอ่า